เรามาต่อคลิปนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ใน บนทางด่วนเนาะ บนทางด่วนแล้วก็ หิมะก็กำลังตก ฝนก็ ตกนะคะ เป็น แบบว่ามีน้ำด้วย มีหิมะด้วย แล้วเราจะมาลอง เอาภาพนี้มาใช้ในการศึกษากันนะคะ ก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผึ้งจะมาคุยเรื่องคำศัพท์ตัวไหนที่เพื่อนๆอาจจะเจอเวลาที่เรียนกับคุณครูนะคะ ตอนนี้เราขับอยู่บนทางด่วน เดี๋ยวผึ้งจะพาออกจากทางด่วน วิธีการปฏิบัติ และควรจะทำอย่างไรถ้าเจอ คำถามภาษาเยอรมันแบบไหนนะคะ เอาเบื้องต้นเนาะ เอาแบบง่ายๆนะคะ ให้เราพอทำความเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าครูบอกอย่างนี้แปลว่าฉันต้องทำแบบนี้ อะไรแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะ บางทียิ่งพูดก็ยิ่งมึน <laughs> สภาพตัวเองอะไรตอนนี้นะคะ ก็พยายามทำให้ได้เยอะมากที่สุดนะตอนนี้ ว่างก็แวะมาทำให้ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปเป็น ตัวอย่างนะคะ ลองศึกษาดู ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์ตอนนี้คืออยู่บนทางด่วนนะคะ ออโตบานนั่นเอง ป้ายสีน้ำเงินนะคะ บนทางด่วน ความเร็วตอนนี้ลิมิตที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขวาว่างเราก็ชิดขวา ระยะห่างปกติถนนแห้งที่ 2 วิ ถ้าฝนตก มีน้ำแข็ง มีหิมะตกก็เพิ่ม 2 เท่า 3 เท่าได้ตามสะดวกนะคะ เพราะว่ากฎกติกาการขับ ทุกที่คุณจะต้องเบรกให้อยู่ถ้าเกิดอะไรขึ้น นะคะ การขับรถจึงไม่ใช่การใช้แค่ทฤษฎี เราจะต้องใช้ความรู้สึกด้วยว่าถ้าเราขับขนาดเนี้ย เราจะเบรกอยู่และนิ่งไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉุกเฉินนะคะ ถ้าเรากลัวจะเบรกไม่อยู่ เราก็ห่างมากกว่า 2 วินาที 4 วินาทีได้ เนาะ อันนี้คือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะต้องเบรกให้อยู่ให้ได้นะคะ วันนี้เราจะขับไปในทิศทางของ Bad Segeberg นะคะ Bad Segeberg นะ ก็คือ Richtung Bad Segeberg fahren เวลาเพื่อนได้ยินชื่อเมืองชื่ออำเภออย่างนี้ละ ชื่อหมู่บ้านแบบนี้แล้ว เวลาขับบางทีครูไม่บอกว่าให้ออกตรงไหนนะคะ เราจะต้องอ่านป้าย สมมติครูบอกว่า Richtung Bad Segeberg fahren แปลว่าถ้าเราเจอป้าย Bad Segeberg ปุ๊บ เราจะต้องดูลูกศรว่ามันชี้ไปทางไหน หรือมันบอกว่าเหลืออีก กี่เมตรกี่เมตร นึกภาพออกนะคะ อันนี้คือส่วนใหญ่แล้วเวลาครูเขาพาขับบนทางด่วนเนี่ย เขาจะบอกแค่ชื่อเมืองให้คุณหาเอาเอง นะคะ Bad Segeberg เนาะ เหลืออีก 1,200 เมตร แปลว่าโลกว่า โอเค ขวาว่างเข้าขวานะคะ แล้วมีอีกป้ายหนึ่งก็คือ Bad Segeberg อยู่ตรงไหนเอ่ย เขาบอกเหลืออีก 700 เมตรจะมีทางออกนะ ถ้าคุณจะไป Bad Segeberg ไป Nord แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คืออันแรกเลยทางออกถัดไป ป้ายเตือนอันตรายเพื่อนๆก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ Bad Segeberg Nord เขาบอกว่าอีก 700 เมตรก็จะถึง โอเค ชิดขวาไม่ต้องไปไหนแล้ว 300 เมตร เป็นยังไงคะ เปิดไฟเลี้ยว 200 เมตร รักษาที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ต้องลดความเร็ว เหลืออีก 100 เมตรก็มองข้ามไหล่ขวา มองกระจกขวานะคะ เข้ามาให้เรียบร้อย อยู่เลนนี้ถึงจะลดความเร็วนะคะ Ausfahrt นะคะ ทางด่วนเนี่ยเราจะใช้ Ausfahrt การออกจากทางด่วนมันก็จะมีลักษณะหลายแบบมากเลย แล้วก็ป้ายตอนนี้ Bad Segeberg เขาบอกว่าไปทางขวามือนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวา เขาบอกสิ้นสุดทางด่วนแล้วนะ ข้างหน้าจะเป็นไฟแดง ตอนนี้สัญญาณไฟเขียวไปได้เลย ไม่ต้องหยุดนะคะ ไฟจราจร เปลี่ยนเป็นถนนทางเอกนะคะ ความเร็ว limit ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไหวไหม ไหว เดี๋ยวผึ้งจะวนให้ดูอีกรอบนะคะ การขับรถจริงๆน่ะ มันจะต้องไปแบบฟึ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 บเลยนะคะ สายตาต้องไวนั่นเอง เดี๋ยววนอีกรอบไม่มีปัญหานะคะ ทำความคุ้นเคยกับป้ายจราจร มาลองอีกครั้งนะคะ ตอนนี้อยู่บนทางด่วน เลนขวาว่างก็อยู่เลนขวา limit ที่ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ครูก็บอกว่า เธอ โอเคนะ Richtung Bad Segeberg fahren โอเคไหม ให้ขับไปในทิศทางที่เป็นเมือง Bad Segeberg นะคะ fahren เอา Nord ละกันนะคะ Richtung Bad Segeberg Nord นะ fahren เราก็ขับไปเรื่อยๆนะ บางทีครูเขาก็จะรอดูปฏิกิริยาของเราว่าเราจะทำตัวแบบไหน เราก็ไม่มีอะไรมาก เวลาที่เรายังไม่เจอชื่อหมู่บ้านที่เราต้องการจะไป เราก็ขับชิวๆนะคะ ไม่ต้องออกทางออกแค่นั้นเอง พอเจอชื่อหมู่บ้านที่เราจะไปแล้วเขาบอกว่าให้ออกช่องไหนช่องไหนเนี่ย เราก็ขับตามทิศทางนั้น ตกลงตามนี้นะคะ ตอนนี้ limit ความเร็วอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายนี้ไม่มีคำว่า Bad Segeberg Nord เราก็ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ขับไปเรื่อยๆ แซงหน่อยละกัน เพราะว่ารถข้างหน้าช้าเหลือเกินนะคะ เขาวิ่งน่าจะประมาณที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้ววันนี้ผึ้งก็ขอ 120 ละกันนะ อะไรอย่างนี้ ทางด่วนเหมือนเดิมนะคะ แซงซ้ายได้ แล้วก็ห้ามแซงขวา บางทีเราจะแซง2คันรวดเลยก็ได้นะ ต้องอยู่ที่ระยะปลอดภัย ถ้าคุณเข้าไปขวาปุ๊บ คุณจะต้องออกมาอีกเนี่ย ถ้าระยะมันไม่พอก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าขวานะคะ แต่ถ้าระยะพอให้เข้าขวาก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวครูเขาจะบอกว่าคุณขับแช่ซ้ายนะ อันนี้คือข้อควรระวัง โอเค เจอป้ายแล้วนะ เขาบอกว่าทางออก Bad Segeberg Nord เนี่ยเหลืออีก 1,200 เมตร แปลว่าเหลืออีกแค่กิโลเดียวเองก็จะถึงทางออกแล้วถูกไหม กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวากระจกหลังกระจกขวามองข้ามไหล่ขวาเข้าเลนขวาถนนขวาว่าง Bad Segeberg Nord เขาบอกว่าเหลืออีก 700 เมตรนะเธอ ถ้าเธอจะออกเตรียมตัวชิดขวาได้เลย โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่เลนขวาแล้วก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว เราจะเปิดไฟเลี้ยวก่อนทางออกตรงที่มีป้ายบอกว่าเหลืออีก 300 เมตรจะเป็นทางออกนะคะ ป้ายสีน้ำเงินที่มันจะมีขีด 3 ขีดอันนี้เลย เริ่มเปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะคะ แปลว่าเราจะออกทางออกอันนี้ Ausfahrt อันนี้นะคะ โอเค พอเข้าเลนนี้ปุ๊บเนี่ยนะ พอเข้าเลนนี้ปุ๊บเราถึงจะลดความเร็วนะคะ บนทางด่วนห้ามลดความเร็วเนาะ ก็ Ausfahrt ก็คือว่ามันเป็นทางออกทางด่วนนะ เธอก็ขับตามทิศทางที่เขาบังคับเลย ทางออกทางด่วนนั่นเอง ข้างหน้ามีป้ายบอกว่าอะไรเอ่ย Bad Segeberg คุณต้องไปทางขวานะคะ ก็อยู่เลนขวาเนี่ย กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวาเตรียมตัวนะคะ สิ้นสุดทางด่วนแล้วนะจ๊ะ ป้ายบอก ไฟเขียวคุณไปต่อได้นะ ไม่ต้องเบรก สัญญาณไฟเขียวคือไปฉลุยเลยนะคะ ไม่ต้องเบรกงึกงักตอนนี้คือถนนทางเอกนะคะ ลิมิตที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนโล่งก็อยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิม ไม่ต้องไป speed นะ ถนนทางเอก โอเค เดี๋ยวเรามาลองวิ่งทางด่วนอีกนะ เดี๋ยวผึ้งจะลองใช้คำศัพท์ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าครูไม่ได้บอกว่าจะต้องออกทางออกอันไหน แต่ว่าครูเขาจะสั่งบอกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะขับรถไป Richtung Bad Segeberg นะ Nord เนาะ Richtung Bad Segeberg Nord นะ แบบว่า โอเค มันก็จะมี Süd กับ Nord ถูกไหม เราก็เอา Richtung Bad Segeberg Nord fahren นะ ให้เราขับไปเนาะ แล้วบางทีการขับบนทางด่วนเนี่ย ครูเขาก็จะถาม Wie schnell darf man hier höchstens fahren นะ Wie schnell darf man hier höchstens fahren ลิ้นพันกัน ก็จะประมาณว่าเขาเรียกอะไร อยากรู้ว่าตอนนี้ความเร็วสูงสุดที่เขาให้ขับได้คือเท่าไหร่นะ บางทีครูเขาก็จะถามมาบนทางด่วนนะคะ Wie schnell darf man hier höchstens fahren ความเร็วสูงสุดที่ได้รับอนุญาตให้ขับตอนนี้คือเท่าไหร่ เราก็ดูเลยนะคะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตอบไปเลยนะคะ 120 กิโลเมตร pro Stunde ก็ว่าอะไรไปนะคะ บางทีเขาจะถาม Limit สูงสุดที่ให้ขับได้ แล้วก็บางทีครูเขาก็จะบอกว่า โอเคนะ เดี๋ยวเธอก็ nächste Ausfahrt Richtung Bad Segeberg rausfahren เขาอาจจะบอกอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเธอเนี่ยออกทางออกถัดไปได้เลยนะ nächste Ausfahrt นะ ทางออกถัดไปเนี่ย Richtung Bad Segeberg Nord โอเคไหม ให้ไปที่ทาง Bad Segeberg Nord เนาะแล้วก็ rausfahren คือให้ออกทางนั้น บางทีเขาอาจจะบอกแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แปลว่าถ้าเรารู้ปุ๊บ ถ้าเรารู้ครูเขาบอกว่า nächste Ausfahrt เนี่ยก็แปลว่าอันที่จะถึงเนี่ย อันที่จะถึงเนี่ยทางออกนี้นะคะ ก็แปลว่าอันที่จะถึงเนี่ยโอเคนะ ถ้ารู้อย่างนี้ก็ง่ายเลย อันไหนถึงก่อนก็อันนั้นแหละที่ครูบอกให้ไป <laughs> นะคะ โอเค Bad Segeberg Nord นะคะ เหลืออีก 700 เมตร เหลืออีก 700 เมตรนะคะ เราจะเปิดไฟเลี้ยวก็ต่อเมื่อเหลือ 300 เมตร ห้ามลืมนะคะ ห้ามเปิดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ห้ามเปิดช้า เอาพอดีพอดี ถ้าป้ายบอกว่าเหลืออีก 300 เมตร เมื่อไหร่ก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ กระจกหลังกระจกขวา ไฟเลี้ยวขวา เปิดตั้งแต่ 300 เมตร ความเร็วอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามลดนะจ๊ะ มาลดก็ต่อเมื่อเข้าเลน ที่จะออกทางออกแล้วเท่านั้น อย่างเช่นเลนนี้นะคะ ถึงจะลดความเร็ว นึกภาพออกนะคะ บนทางด่วนคุณไม่ต้องลดความเร็ว ใช้ความเร็วปกติเรานั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่า 200 นะ แบบว่าสมมุติว่า120 100 101เงี้ยได้นะ ไม่ต้องมาลดตอนนั้นนะคะ แต่ถ้าเขตไม่ limit ความเร็วถึงจะลดลง นึกภาพออกไหมคือให้มันเบรกอยู่อะตอนที่เราเข้านะคะ แต่ถ้าสมมติ 130 120 เนี่ยไม่ต้องลดก็ได้ ดูพื้นถนนเอาแล้วกันนะคะ ถ้าเจอคำถามเนี่ย คุณควรจะลดความเร็วเมื่อไหร่เวลาทางออก ทางด่วน เราจะต้องบอกว่าโอเค ไปลดก็ต่อเมื่อเราอยู่เลนที่จะออกทางด่วนแล้วนะคะ ไม่ใช่ไปลดเวลาเราอยู่เลนขวาในทางด่วน อันนั้นก็คือมันจะเป็นมีข้อทฤษฎีถามด้วยเนาะ เวลาขับรถก็คือว่า ข้อปฏิบัติก็เหมือนทฤษฎีเป๊ะๆเลย มาเรามาวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เอาจริงจังเลยนะ จุดเดิมนะคะ ตอนนี้อยู่Autobahn limit Tempo limit อยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลนขวาว่างขับเลนขวา ถ้าสมมุติ distance หรือสมมุติแบบว่าระยะห่างไม่พอแล้วเราถึงจะแซงคันหน้านะคะ ถ้า พื้นแห้งจะระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 2 วิ แต่ฝนตกแบบนี้อยู่ที่ 4 วิขึ้นไปได้เลย เพราะว่าถนนอาจจะลื่น มีหิมะ วิสัยทัศน์การมองไม่ชัดเจน นะคะ แล้วก็ชวนครูคุยนิดๆหน่อยๆก็ได้ เอา ให้เขา concentrate ไปอย่างอื่น ไม่ต้องมาจับผิดเรามากมาย นะคะ โอเค เดี๋ยวครูก็จะบอกว่า เดี๋ยวเธอ Richtung Bad Segeberg Nord fahren โอเคไหม ไปทางทิศทาง Bad Segeberg Nord นะจ๊ะ ถ้าเจอป้ายนี้ก็ให้เตรียมตัวออก หรือครูเขาก็อาจจะบอกว่า โอเค nächste Ausfahrt Richtung Bad Segeberg Nord nehmen นะ ให้เธอออกทางออกที่จะถึงเนี่ยได้เลย แปลว่าเราก็เตรียมตัวละ ถ้ามีทางออกเมื่อไหร่เราก็เตรียมตัวออกนะคะ บางทีครูเขาก็จะใช้คำถามคำตอบหลายอย่างนะ บอกให้เธอจะออก โอเคนะคะ เวลาแซงในทางด่วนแซงได้ทางซ้ายเท่านั้น ถ้าสมมุติรถซ้ายมีรถแช่และคุณวิ่งอยู่เลนขวา คุณจะแซงรถซ้ายไม่ได้นะคะ ผิดกฎนะ นึกภาพออกไหม สมมติมีเลนซ้ายเนี่ยมีรถแช่อยู่แล้วคุณจะเข้าขวาแล้วแซงเขาไม่ได้นะคะ จะต้องแซงทางซ้ายได้เท่านั้น เพิ่งมีวิดีโอหนึ่งที่เคยทำไว้ เอ้ยที่อัดไว้แต่ยังไม่ได้ทำนะ อันนั้นคือเดี๋ยวจะบอกว่าแซงขวามันคืออะไรนะคะ Bad Segeberg Nord อีก 1,200 เมตร โอเคค่ะ ก็แปลว่าใกล้จะถึงแล้ว อ้าว Bad Segeberg Nord เหลืออีก 700 เมตร เตรียมตัวนะคะ 700 เมตรไม่ไกลเลย ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแป๊บเดียวเอง ยังไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวและไม่ต้องลดความเร็วนะคะ เหลือ 300 เมื่อไหร่ก็ให้เริ่มกระจกหลังกระจกขวาเปิดไฟเลี้ยวขวา เหลืออีก 300 เมตรเมื่อไหร่นะคะ ก็กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวา ตอนนี้เลยเปิดไฟเลี้ยว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไม่ต้องลดนะคะ พอเกิน 100 เมตรปุ๊บ กระจกหลังกระจกขวามองข้ามไหล่ขวาด้วยนะคะ พอเข้าเลนที่จะออกทางออกแล้วถึงจะลดความเร็ว เนี่ยเริ่มลดตอนนี้ เนาะ หล่น ตบเกียร์ลง ลดความเร็วนะคะ Ausfahrt เนาะ โอเค อันนี้คือการออกทางด่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากออกทางด่วน กฎกติกามันก็จะไปสิ้นสุดณจุดที่ป้ายบอกว่าหมดเขตทางด่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นไฟแดง เราก็ดูสัญญาณไฟ โอเค ไฟเขียวคุณก็ไปต่อได้ อันนี้คือการออกจากทางด่วนเบื้องต้น <laughs> ลิ้นพันกัน หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเอาสถานการณ์อื่นมาให้ลองดู ค่ะ คลิปนี้ก็จากกันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ